เฮ้ยผมได้ตัวอย่างเยอะทุกคนวันนี้ผมไม่รู้ได้อะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทุกคนดูดิ มีแต่ตัวอะไรไม่รู้อ่ะผมสุ่มได้ไหนวะมัน นี่ทุกคน เนี่ยนี่ก็มีเนี่ย โอ้ โคตรโหดทุกคนผมได้นี่มาโอ้โหได้เงินมาเต็มเลย นี่อย่างที่ ดู ดูซะด้วย โอ้โห แต่เลือดน้อยมากเลยทุกคน โอ้ผมได้เงินเขียวมาเยอะนะเนี่ย เยอะมากทุกคนเยอะเยอะมากอ่ะ อันนี้เป็น legend โอ้โห1,600รอดีกว่าทุกคน6 วันเอง เงินเราได้เสียเงินแน่ๆเสียเงินเยอะแน่ๆ เนี่ยผมรับอันเนี้ยทุกคนได้เต็มเลยดูดิ เนี่ยทุกคนดูดิ เต็มเลย เมื่อกี้ผมก็เพิ่งได้เวโลซีไป เจ็บเงินไว้ดีกว่า มาวันนี้เราจะมาตีแพ็คอันนี้นะทุกคน ผมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยตีแพ็คอะไรดีทุกคน ทำแพ็คนี้ก็ได้โอ้ย ตัวหนักอยู่นะ อุ้ยแล้วมันมาคับใช้กินเนื้อหรอ แย่ละอย่างนี้ ไม่ไหวแน่เลยอ่ะ ไม่ไหวไหมเนี่ย ผมไม่อยากรีตัวนะมันเปลือง แย่ละ อย่าให้มันตกเกิน2ทุกคนเราตายแน่ AI รู้เยอะจัดอะ นี่น่ะ มา ตีมันยังไงก็ไม่ตายเชื่อ โอ้โห ดูเธอทำ อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 เกือบตาย โหต้องตี6กว่าจะตาย บัตรโซเอ้ยไม่ตายด้วย อึดไปไหนวะเนี่ย แล้วสะกิดแค่หนึ่ง โอ้ยไม่เรียกรู้เยอะเรียกอะไรวะเนี่ย ไม่ให้เรียกเยอะแยะจะเรียกอะไร ไม่ตีไว้คราวนี้ เก็บแต้มชัวร์ผมว่า กันไว้เลย เอ้า กันอยู่เออไม่เป็นไรทุกคนกันไว้ก็ดีละ เขาไม่ตีมันไม่ตีเราก็ดีละ โอ้โหการสี่ แพ้แล้วตายแน่ทุกคน แพ้แล้ว ล้มมันไม่ได้สักตัวเลย แย่ทุกคนแย่มาก สถานการณ์ย่ำแย่สุดๆมันจะตีก็ไม่ตี ขี้เกียจมานั่งรอมันแล้วเนี่ย ลีลาเหนียวจริง เนี่ยมันกันแต่สี่ทุกคนกันสี่กันสี่กันสี่ AI กวนจัดหน้าตีมาสักที โอ้ต่อไป damage ก็เยอะอีก ตัวต่อไป damage เยอะด้วยทุกคน หลับไปนอน พอจะตีตื้นมันได้อยู่บ้างอ่ะ อุ้ยดีมันไม่ตีสี่ งั้นผมตาย รอดตาผมมาก เอาเด็กจะเล่นงี้ก็ได้ ชั่วโมงแน่เลยผมว่า เล่นงี้ก็ได้เพื่อนเราไม่ว่าอะไร จะเล่นงี้ก็ได้ เล่นอีกแล้วเกลียดมาก จะเล่นอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร ตบเลยไหมทุกคน แต่ผมว่าตบเลยไม่งั้นมันยืดแน่ สักที การไป พลิกเกมเฉยทุกคน โคตรพีกอะ ตีมาก็ไรประโยชน์ละตอนนั้นเราบอกให้นายตีนายไม่ตีอะพวก ไป นอน จริงๆเอาป้าโดลุงบักลงมาเลยก็ได้นะ ผมว่ารีเวโรซีเลยดีกว่า แย่ละ เจออย่างนี้แย่มากอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรเราพอมีตัวเก่งอยู่ ทุกคนมันบังคับใช้กินเนื้อ เขามันตีเราสองทีเราตายเลยหรือเปล่า ไม่เก็บ มันชาร์จแน่เลยผมว่า ชาร์จเฉย ชาร์จเฉยช่างมัน มันตีเราไม่ตาย นะมีการสะกิดเบาๆ ไปยังไงตัวนี้ก็ไม่น่ารอดวีโรซี่ผมไม่รอดแน่ผมบอกเลย วีโรซี่ผมไม่รอดอยู่แล้ว 2-2ว่ะ เหลือ1ใช่ไหม เอาตัวนี้ให้ตาย ท่องไว้เลยเอาตัวนี้ให้ตาย ไป กันหนึ่งก็ไม่รอด กันหนึ่งก็ไม่รอด บอรอดแน่นอน ตีหนึ่งตีได้ไงวะโหจิตใจ มาแล้วลุงบักจะลุงบักได้เอาไปกินหนึ่งตัวนะทุกคน ลุงบักได้กินแล้ว ไออีกตัวจะเป็นไรไปกินอีกตัวลุงบักไม่ได้ว่ะลุงบักล่าเหยื่อพลาด ลุงบักล่าเหยื่อพลาด อะไรของมันวะมันตบทีละหนึ่งทีละหนึ่ง มันตบกวนผม ตบทีละหนึ่งได้กินแล้วลุงบักเดี๋ยวตัวต่อไปให้ป้าดู เดี๋ยวผมรอเปลี่ยนป้าดูลงมา ลุงบักบอกโอ้ยแค่นี้เจ็บละ เอาป้าดูลงมาแทน เอาป้าดู เนื้อตอนใหญ่ล่ามา มวบ คราวนี้ป้าดูลุงบักไม่ตายเว้ย ได้กินสองคนเลย อิ่มอิ่ม อิ่มหนำสำราญมาก อันนี้อะไรทุกคนไว้ทำอะไรอะ คอน ขายเหรอ แน่ใจเลย โอ้โหผมขี้เกียจรอว่ะ ทำไมซื้อไปเลย ว วันนี้ ได้กินอีกแล้ว ไอตัวนี้ชื่ออะไรทุกคนหน้าคล้ายสไปโลมาก ญาติกันเปล่าวะ เอาไว้ตบว่ะโอ้โหเกือบ รู้เหลี่ยมมันจะ เป็นไง เหลี่ยมจ้าเหลี่ยมเตอะเลย มี2 ตบ 1โอเค แค่2ลุงบักเอาไปกินซะ งอบ เนี่ย นอนอนาถอีกแล้ว ลุงบักเอาไปแบ่งปลาดูครึ่งตัวนะไอตัวเนี้ย งั้นเดี๋ยวปลาดูน้อยใจไม่ได้น้อย ใช่ไหมลุงบัก โอเคเดี๋ยวผมแบ่งเอง โอเคลุงบักตอบได้ทุกคน เป็นผู้ชายต้องเสียสละผู้หญิงนะลุงบักรู้ไหม อุ้ยหน้าหันเลย ลุงบัก มา ปลาดู เดี๋ยวลุงบักแบ่งนะ คำราม สองคู่รังนี่รักกันดีจริงๆตัวอะไรอีกวะนะ เอ เจ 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 อะไรแล้วกัน เขาให้เราขายยังไงวะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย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 